ท่าที่2ที่เราจะฝึกกันเรียกว่าท่ายืนอรหันต์โอบต้นไม้ ในภาษาจีนเรียกว่าท่าอู่สู้จวง ท่านี้น่าสนใจมากครับเพราะว่าท่านี้เนี่ย ผม ตอนที่ฝึกเนี่ย แรกๆก็เกิดความไม่ค่อยชอบครับเบื่อหน่ายแต่หลังจากได้ไปดู หนังเรื่องมวยไทเก๊กนะครับก็พบว่าพระเอกของหนังเรื่องนี้นะฮะหยางลู่ชานเนี่ยฝึกท่านี้นะครับก็ทำให้กลับมาแล้วมาฝึกอย่างจริงจังเขาพบว่าท่านี้เนี่ยทำให้สามารถสัมผัสถึงพลังงาน ที่หมุนเวียนได้อย่างดีทีเดียวนะครับรวมทั้งทำให้เกิดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นได้ดีมากทีเดียวนะครับวันนี้ก็เลยจะเอามาเรียนรู้กัน เริ่มต้นนะครับ ให้กางเท้าออก นะครับโดยความกว้างของเท้าเนี่ยนะครับ ให้มีความกว้างเสมอกับความกว้างของหัวไหล่ แต่คนนี้ ตัวเท้าเนี่ย ให้วางขนานกันเป็นเลข11นะครับ แต่ไม่มีการแบะออกนะครับเป็นการวางขนานกันเป็นเลข11หลังจากนั้นนะครับยืนลำตัวยืนตัวตรง ค่อยๆย่อเข่าลงนะครับ คราวนี้การย่อเข่าเนี่ยมีความสำคัญแล้วนะครับ ทุกคนต้องย่อเข่าแต่ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องเข่าขอให้ย่อน้อยๆก่อนนะครับถ้าใครมีความแข็งแรงของหน้าขาต้นขาหรือหัวเข่าไม่มีปัญหาก็สามารถย่อได้เพิ่มมากขึ้น นะครับแต่เริ่มต้นก็ขอแนะนำว่าให้ย่อน้อยก่อน หลังจากที่เราย่อเข่าลงไปแล้วนะครับลำตัวเราจะตั้งตรง ศีรษะเราตั้งตรงตาจะมองลงไปข้างหน้าไม่มีการ โค้งไปข้างหน้าครับปัญหามักจะโค้งไปข้างหน้าซึ่งเป็นท่าที่ผิด นะครับเราให้ลงมาตัวตรงๆนะครับหลังจะตรงหน้าจะตรงนะครับค่อยๆลง หลังจากนั้นครับมือก็ค่อยลอยขึ้นมานะครับค่อยๆลอยขึ้นมา เบาๆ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 ค่อยๆลอยขึ้นมานะครับ ลอยขึ้นมา แล้วก็ กางมือออกเป็นวงนะครับระดับหัวไหล่ หลักการมีอยู่นี่ครับ บนผิวไหว ล่างหนักแน่น นะครับเหมือนกับกำลังโอบต้นไม้อยู่นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยให้ทำความรู้สึกรับรู้ความรู้สึกที่บริเวณวงแขน เราจะสัมผัสรับรู้ถึงพลัง ที่นะครับที่วิ่งไหลเวียนอยู่ในวงแขนของเรา นะครับ เราสามารถที่จะทดสอบได้โดยการ ดันออกดันวงแขนออก ดันวงแขนเข้า หุบวงแขนเข้า ดันวงแขนออก ยกขึ้นวงแขนยกลงวงแขนเราจะสัมผัสได้ถึงพลังที่อยู่ในนี้นะครับเป็นพลังแห่งพลังคล้ายๆพลังงานความยืดหยุ่นพอเวลาเราทำเกิดความเคยชินเนี่ยนะครับเราสัมผัสได้พลังเนี่ยนอกจากเป็นวงแล้วมันจะเป็นลูกเป็นก้อนเป็นวง นะครับเป็นทรงกลม ที่อยู่รอบ สนามพลังที่อยู่วงแขนของเรา นะครับเช่นเดียวกันนะครับเริ่มต้นทำท่านี้ผมแนะนำว่าให้เริ่มจากครั้งละ5นาทีก่อน เพราะถ้าปวดเมื่อยไปแล้วเราก็จะเกิดความเบื่อหน่ายและเราก็จะเลิกฝึก แต่ตราบใดเมื่อเราพบว่าเราทำแล้วเนี่ยความปวดเมื่อยเราน้อยลงเราทำแล้วเรามีความสุขมากขึ้นเราก็ค่อยๆเพิ่มระยะเวลาการฝึกจาก5นาทีเป็น10นาทีเป็น15นาทีตามลำดับ นะครับสามารถทำได้ถึง30นาทีก็ได้40นาทีก็ได้ครับหลังจากเราฝึกเพียงพอแล้วนะครับก็มาถึงท่ายุติการฝึก การยุติการฝึกเราก็จะเริ่มจากการดึงพลังจากดินขึ้นมา หายใจเข้านะครับ ดึงพลังจากดินขึ้นมาแล้วก็หายใจออกดันพลังผ่านดินลงไป มาถึงท่าการเก็บพลังลงสู่ตังเถียนนะครับเราก็เอามือประสานที่ตรงท้องน้อยผู้ชายเอาซ้ายลงผู้หญิงเอาขวาลงนะครับ ที่ตรงท้องน้อย หมุนตามเข็มนาฬิกา9รอบ แล้วก็ทวนเข็มนาฬิกาอีก9รอบ ครับเป็นการเสร็จสิ้นการฝึก